ต้องยอมรับนะคะว่าสังคมปัจจุบันค่าใช้จ่ายต่างๆสูงมากขึ้น เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อและภาวะทางเศรษฐกิจ ทำให้รายรับที่เรามีไม่เพียงพอกับรายจ่ายค่ะ หลายๆคนอาจจะมองหาว่าเราจะทำอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ของเราได้จากอะไรบ้าง สำหรับวันนี้นะคะ แหวนมีคำแนะนำในการคิดค้นหาอาชีพเสริมของเรา และมีอาชีพที่มาแนะนำกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ลองมองว่าความถนัดของตัวเอง หรืองานอดิเรกที่ตัวเองชอบทำมีอะไรบ้าง และเราจะแปลงความถนัดและงานอดิเรกนั้นมาเป็นเงินได้อย่างไร อาทิเช่นนะคะ บางคนอาจจะชอบทำอาหาร ชอบทำขนม ถ้าเกิดว่าเราทำคอนเทนต์ดีๆนะคะ เราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ไปขายในโลกออนไลน์ได้นั่นเองค่ะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไรนะ หรือว่าฉันควรจะทำอะไรดี วันนี้แหวนก็มีอาชีพมาแนะนำนะคะ สี่อาชีพด้วยกันค่ะ อาชีพที่หนึ่งนะคะ ก็เรื่องของการขายของออนไลน์นั่นเองค่ะ ตอนแรกเราอาจจะไม่รู้ว่าเราจะขายอะไรดี แหวนจะแนะนำว่าให้ทุกคนนะคะ ลองขายของใช้ในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้ว โดยขายเป็นของใช้มือสอง ลองเริ่มไลฟ์ดูนะคะ เผื่อจะพบค้นพบมุมมองใหม่ๆในการขายของออนไลน์ก็ได้ แหวนยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวเองเป็นคนที่ชอบซื้อเสื้อผ้ามากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าที่เราไม่อยากจะใส่แล้ว แต่ยังมีคุณภาพดีอยู่ แหวนก็เอามาไลฟ์ขายเป็นเสื้อผ้ามือสองค่ะ ข้อสองนะคะ จะเป็นอาชีพเกี่ยวกับการเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ หลายๆคนอาจจะทำ เอ่อ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบโปรแกรม การเขียนกราฟิก อ่ะ บางคนอาจจะเป็นสถาปนิกเขียนแปลนบ้านอะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะใช้งานของคุณมาหาอาชีพได้ในโซเชียลค่ะ โดยที่คุณเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปหางานได้ในโปรแกรมที่ชื่อว่า Fiverr หรือว่า Upwork นะคะ อาชีพที่สาม คืออาชีพเกี่ยวกับการสอนค่ะ การสอนออนไลน์ ณ ที่นี้ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องสอนเป็นครูหรือว่าเป็นอาจารย์อย่างเดียวนะคะ บางคนอาจจะมีความถนัดบางอย่าง อย่างเช่น การวาดรูป หรือว่าการทำอาหาร แบบนี้ก็สามารถสอนออนไลน์ได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องศึกษาเรื่องของตลาดในโซเชียลให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และอาชีพที่สี่นะคะ เป็นอาชีพเกี่ยวกับการขับรถค่ะ อาจจะเป็นขับรถพาผู้โดยสารไปส่ง หรือว่าขับรถส่งอาหารส่งของ เดี๋ยวนี้ก็มีหลายแพลตฟอร์มนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปทำอาชีพเหล่านี้ได้ แหวนเคยสัมภาษณ์คนที่เขาทำอาชีพนี้นะคะ จะบอกว่าอาชีพนี้รายได้มากมากกว่าที่ทุกคนคิดนะ บางคนเขาทำงานประจำค่ะ แล้วหลังจากช่วงที่ว่างหลังจากงานประจำอะค่ะ เขาก็จะไปขับรถส่งอาหาร หรือว่าจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เขาไม่ได้ทำงานประจำแล้วอะค่ะ เขาบอกว่ารายได้มากกว่ารายได้ประจำของเขาอีกนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเพื่อเสริมรายได้อยู่ แหวนก็อยากให้ทุกคนเริ่มคิดได้เลยนะคะ แต่การที่เริ่มนั้นมันไม่ยากเท่ากับการให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะ เนื่องจากว่าในระหว่างทางเนี่ยทุกคนอาจจะมีอุปสรรค อาจจะมีเรื่องของการที่ว่ารายได้ยังไม่เข้าแบบเป็นที่น่าพอใจนะคะ อยากให้ทุกๆคนอดทนค่ะ แล้วก็ปรับปรุงตัวเองหรือว่าพัฒนาตัวเองมากขึ้น รับรองว่าคุณจะสามารถไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ได้อย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ